ไม่ไม่อ๋ออันนี้เผ็ด
ข้าวเหนียวสามนะข้าวเหนียวสาม
อันนี้เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดมาก
ถ้างั้นเดี๋ยวเล็กตำต่างหากได้ไหมเอาแบบไม่เผ็ด ตำมั่วนี่ก็ใส่อะไรบ้างนะคะใส่มะกอกใส่ ก็ใส่มั่วๆเหรอ
ก็ดูดิ
แม่ใส่มั่ว
นี่คนตำเก่งนี่
นี่ แล้วแล้วแล้วตำหอยอย่างเดียวได้ไหม
เป็นส้มตำลาวใส่หอยเหรอคะ
ได้ไหม
ต่างหากต่างหาก
อ่ะ โอ้อันนี้น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าสดๆ แม่ค้าต้องชิมไหมคะ
บางครั้งก็ชิมบางครั้งก็ไม่ชิมค่ะ
ไม่มีสูตรตายตัวใช่ไหมคะ
เผื่อบางคนไม่ใส่ ไม่เผ็ดไม่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ชูรสแบบนี้เราก็ต้องชิมค่ะ
ของหนูเอาส้มตำเอ่อส้มตำหอยนะไม่ไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะแล้วก็ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่ใส่น้ำตาล
ค่ะ
ใส่จานเลยกินนี่
พี่เราเราแล้วไก่ย่างนะมีน้ำจิ้มแจ่วไหมอะคะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะ อืมน่าทานจังเลย อืม อืมชิมไหมครับชิมไหม
ชิมไหม
อาชิมไหม
เอามานี่
นี่ได้แล้ว
อืม
มาชิมเลยชิมไหม
อ่าไปเสิร์ฟเอาให้เขาไปเสิร์ฟเลย
ไม่ใส่ชูรสเอ้ยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่เผ็ดมาก อ้าวเดี๋ยวเรามาดูส้มตำหอยกันนะอันนี้เขาเรียกหอยอะไรหอยขม
หอยเชอรี่ค่ะ
อ๋อหอยเชอรี่
อ่า ใส่กระเทียมด้วยไหม
อะไรนะคะ
ใส่กระเทียมด้วยไหมชอบใส่กระเทียม
ใส่ใส่ใส่
ถ้าใส่หอยต้องใส่กระเทียมอย่างนี้ใช่ไหม ลองชิมดูนะ
ส้มตำหอยก็เพิ่งกินเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย เปรี้ยวเยอะๆได้หนูชอบทานเปรี้ยว
ใส่ได้ทุกอย่างใช่ไหมมะกอก
ได้ได้ทุกอย่าง หนูทานได้หมดกินยาแก้แพ้เอาไม่เป็นไร หนูแพ้ปลาร้าค่ะแต่หนูชอบ โอ้น่ากินมากเลยน่ากินมากเลย
ใส่นี่ไหม
เป็นอะไรใบมะกรูดใช่ไหมคะ
ไม่
อ๋อใส่ใส่ได้ค่ะใส่ได้ค่ะ
ค่ะ
ใส่ได้หมด หอยเชอรี่กับหอยขมนี่เหมือนกันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เหมือนใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวนี้ไปเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ได้แล้วนะคะส้มตำ หอย อุ้ยได้แล้วนี่ครับได้เต็มโต๊ะเลย
มาเขตอีสานจะต้องกินอาหารพวกนี้นะครับ
อันนี้ส้มตำอ่ะอันนี้ส้มตำหอยครับ
นี่ ตำหอยเหรอโอ้โหตำหอย
ส้มตำหอยไม่หวานไม่เผ็ด
ไม่หวานไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่กิน
ไม่ใช่ชอบยุบเปรี้ยวนี่เห็นไหมคะวันนี้เราได้ เป็นไงน้องก้าวชิมยังคะ
ยังครับผม
เอาไหนชิมเลยชิมเลย
กินเลย
ชิมให้ดูหน่อยว่าอร่อยเปล่า เอาช้อนมีไหมช้อนอ่ะ
นี่ครับช้อน
พอละพอละ
อืม
อัพโหลดเลย ในหนึ่งคลิปแล้ว นี่ครับ
โอเค เอ๊บ อันนี้จานปาน เอาช้อนกลางด้วยค่ะ มาเดี๋ยวชิมอันนี้ส้มตำหอยเดี๋ยวชิมส้มตำหอยก่อน หาชิมก่อนไหมให้น้องก้าวชิมน้องก้าวชิมเลย
กินเลยกินเลย ครับผม เอาเอาน้ำแข็งใส่แก้วก่อนดีกว่าจะได้ น้ำละลายจะได้กินเย็นๆนั่นน้ำแข็งมี
นี่จะชิมนะ
โอเค
นี่ไม่เคยกินเลยนะส้มตำหอยในครั้งแรกเหมือนกัน ค่ะไม่เผ็ดหรอ อืม
ไม่อร่อย
อร่อย
แซ่บเยอะ
แต่ของเล็กต้องเปรี้ยวอีกหน่อยเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนอันนี้ส้มตำมั่ว
ตำมั่ว
ตำมั่วอืมมาอร่อย
อันนั้นอร่อยกว่าใช่ไหม
อร่อยอร่อย นี่ส้มตำมั่วครับ อืม นี่นี่นี่
อืม
อืม มีหวานไง
โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
ปิดให้ด้วยปิดให้ด้วย
จันทิมา Travel Channel YouTube นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาอีสานก็ต้องกินอาหารแบบนี้นะครับนี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ